สถานการณ์ตอนนี้จับตามองให้ดีฮะ ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะครับ ฝ่ายทักษิณก็กำลังเคลื่อนไหวอย่างเต็มรูปแบบทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับใครอยู่เบื้องหลังเกมนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดู สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องการชิงดำนะครับนายกรัฐมนตรีตอนนี้ปรากฏว่าลุงป้อม นะครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเจอดีจากเรื่องภายในพรรค
ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่น แต่ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ปะ
เกี่ยวกับรัฐบาล
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า มีใครบ้างอยู่ในป่าผมไม่รู้
สองลุงเลยอยู่ มีสองลุงเลยอยู่
ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลา สงบได้แล้วล่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของสสที่อยู่หน้างานนะครับก็ เป็นเรื่องปกติการเมืองนะครับ อะไรก็ตามที่มันไม่ตรงกับทัศนคติหรืออุดมการณ์ที่เราเคยหาเสียงมาปี 2566 ทุกคนก็ไม่ค่อยสบายใจก็เป็นเพียงความเห็นของกลุ่มพี่น้องสสนะครับไม่มีประเด็นความแตกแยกอะไรทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งบุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน เรื่องของการร่างนโยบายของพรรคนะครับไม่ควรที่จะยุ่ง และ นำทางที่ทางพรรคไปทางที่เสียหายไม่ได้เด็ดขาดนะครับทุกอย่างต้องผ่านคณะกรรมการบริหารพรรค ถือว่าพรรคเราคือสถาบันการเมืองนะครับ
แต่เนื้อหาในแชทที่หลุดออกมาค่อนข้างที่จะรุนแรงแสดงถึงความไม่พอใจของสสในพรรคเป็นอย่างมากเลยอะค่ะ
ประมาณนั้น
วันนี้จะมี
คุยกับคุณสามารถโดยตรงหรือยัง
ทำไมต้องไปคุยเขาเป็นใคร
วันนี้ในพรรคจะมีการคุยอะไรในเรื่องนี้
ก็เห็นว่ามีสสบางท่านอาจจะต้องกดไมค์คุยเอาประเด็นนี้มาถกเถียงกัน แต่ผมกับอรรถกรอาจจะไม่ได้ร่วมเพราะว่ามีประชุมบ่ายต่อ ต้องย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 62 ว่านโยบายพรรคพลังประชารัฐเรามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับการเปลี่ยนสปก.401 ให้เป็นโฉนด ล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายของพรรคนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยพรรคเรายังมีจุดยืนชัดเจนเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของพรรคใด นะครับดังนั้นผมในฐานะเป็นเลขาพรรค นะครับอรรถกรในฐานะเป็นกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสส สภาผู้แทนราษฎรหลายท่านเป็นกรรมการบริหารพรรคก็ไม่สบายใจ ก็มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกันในไลน์ก็เท่านั้นเอง ไม่มีประเด็นอะไรอื่น
จะย้อนกลับ
เดินทิศทางเดียวกัน พรรคไม่มีความแตกแยกกรรมการบริหารพรรคทุกท่านไม่มีแตกแยก มีแต่คนภายนอกที่เข้ามาแส่
ก็คือมีแค่คนคนเดียวคนนี้ใช่ไหมคะ
ก็ผมพูดทั้งหมดในฐานะพี่น้องประชาชนได้เข้าใจแล้วนะครับ เรายืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีการแตกแยกนะครับสสเราทั้งหมด40ท่านไปที่ทางเดียวกัน
แต่ตอนนี้มีความพยายามให้เห็นว่า เลขาพรรคกับหัวหน้าพรรคเนี่ยมีความคิดที่ไม่ตรงกัน
ไม่หรอกครับ ผมคุยกันทุกวัน
สามารถบอกว่าถ้าเกิดจะเขาจะต้องพ้นจากพรรคต้องให้พลเอกประวิตรเป็นคน
ไม่ใช่ฮะกรรมการบริหารพรรคครับกรรมการบริหารพรรค ถ้ายังไม่จบไม่หยุดแค่นี้ก็เดี๋ยวก็ใช้มติกรรมการบริหารพรรคขับไล่ออกไปเหมือนที่เคยถูกไล่ออกไปแล้วรอบหนึ่ง
การอยู่ร่วมรัฐบาลนี้ต้องอยู่กันทั้งพรรคใช่ไหมฮะ
มันต้องอยู่ทั้งพรรคสิครับ จะไปแยกกันได้ยังไง นะครับอย่าไปตีความเป็นอย่างอื่นคนคนเดียวที่ไม่ใช่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารพรรคมาแสดงวิสัยทัศน์แสดงความคิดมันไม่ใช่การตัดสินใจของพรรค
ก็คือคุณ
เรามีจุดยืนชัดเจน
สามารถจะ
คุณเคยกระทำความผิดมติพรรคเขาขับไล่ไปครั้งหนึ่งแล้วคุณกลับเข้ามาใหม่สร้างปัญหาไม่ได้เด็ดขาด
ก็คือ
ยืนยันว่าไม่มีความแตกแยกอย่าเอาไปเป็นประเด็นนะครับ
อันนี้มันรวมถึงเรื่องเพลงที่แต่งออกมาด้วยป่ะคะ
โอเค ไม่รู้ว่าเพลงอะไรก็ตามผมไม่ชอบเพลงนี้ผมชอบเพลงเชื่อฉัน
ถ้าคนที่รักพรรคจริง แล้วอยู่พรรคเดียวเนี่ย จะต้องสนับสนุนผม แต่นอกจากเขาอาจจะอยู่หลายพรรคหรือว่ามีหลายใจอะไรเปล่าเราไม่ทราบนะครับแต่อย่างที่ผมพูด ผมเป็นเณร ถ้าพระลำดับที่ทำอะไรไม่ถูกก็ต้องรายงานเจ้าวาดก็อยู่ที่เจ้าวาดจะว่าอย่างไรครับ
แล้วได้รายงานเจ้าอาวาสไปบ้างยังคะ
ก็เจ้าวาดท่านก็รับทราบทุกเรื่องอะฮะอย่างเรื่องเพลงนี่ท่านเจ้าวาดท่านก็ฟังแล้วอะ แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็รู้ว่าเจ้าวาดฟังแล้ว แล้วก่อนปล่อยท่านก็ฟังแล้วหลายรอบ แล้วผมแต่งให้ท่านเจ้าวาดอะผมไม่ได้แต่งให้พระลำดับนี่แล้วผมไม่ได้แต่งให้วัดนี่ถ้าผมแต่งให้พระลำดับแต่งให้วัดผมต้องขอมติแต่นี่แต่งให้เจ้าวาดเจ้าวาดเขาโอเคมันเป็นเรื่องของใครอะ แล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหรือลุงป้อมเนี่ย ก็แสดงท่าทีที่จะแข่งขันเป็นนายกรัฐมนตรี หากเศรษฐาทวีสิน พ้นจากตำแหน่ง นะครับก่อนหน้านั้น นะครับทักษิณชินวัตรก็บอกว่าบ้านป่านี้สร้างปัญหาให้กับเขานะครับและเป็นคนอยู่เบื้องหลังในการรวมกลุ่ม 40 สว ในการยื่น นะครับ ต่อ ศาล รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่จะมีการเอาผิดกับเศรษฐาทวีสิน สิ่งที่เกิดขึ้นคือธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการเปิดแถลงการณ์ นะครับไม่พอใจสามารถ คนสนิทของลุงป้อมเนื่องจาก สนับสนุนให้ลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีและการประชุมพรรคก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น สามารถก็ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ เขาพูดนั้นเขามีเจตนาและได้ผ่านความเห็นชอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นที่เรียบร้อย นะครับธรรมนัสก็โผล่ขึ้นมาก่อนนั้นก็มีข่าวสสของฝั่งธรรมนัสก็โวยวายในกลุ่มของพรรคพลังประชารัฐ นะครับ เรื่องของเรื่องคืออะไรมันกำลังเกิดการชิงดำเกิดขึ้น นะครับเพื่อที่จะชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็คงเป็นที่ทราบกันดีทักษิณก็มีการพยายามเดินสาย ข้ามช็อตไป จัดตั้งรัฐบาลหลังจากเศรษฐาทวีสิน นะครับมีท่าทีจะไปไม่รอดข้ามช็อตไป ในการจัดตั้ง รัฐบาลนะครับโดยการประชุมกันที่เขาใหญ่ มีอนุทินชาญวีรกูล นะครับมีเจ้าพ่อ นะพลังงานมีหลายคนนะฮะเข้าไปทำการหารือกัน ถึงแม้ว่าอนุทินชาญวีรกูลจะออกมาปฏิเสธ <coughs> นะครับ ในฝั่งของเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีการดีไม่ได้การมีการวางข้อตกลงกันก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอุปสรรคที่สำคัญคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เพราะอนุทินชาญวีรกูลหมอบนะครับไม่ลงชิง นายกรัฐมนตรีหากเศรษฐาทวีสินโดนศาลรัฐธรรมนูญพิพากษา ฝั่งของทักษิณก็ไม่รับสายเศรษฐาในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาและเศรษฐาก็ไม่ไปวันเกิด ของทักษิณชินวัตร ทำให้สถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราเห็นได้ชัดก่อนหน้านั้นก็มีกระแสข่าวค่อนข้างชัด นะครับ ว่าจะมีการยึดพรรคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยพรรคพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าเขาสร้างพรรคขึ้นมาเองเขาไม่ยอมให้ใครยึดง่ายๆลิโป้นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่าแป้ง ที่อยู่เบื้องหลัง ก็ไม่ยอมเช่นกัน นะครับก็เลยเกิดความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐเป็นวงกว้างเกิดขึ้นเพื่อทำการ นะสกัดกั้นไม่ให้พลเอกประวิตรเข้าไปทำการแข่งขันนะครับ กับพรรคเพื่อไทย ในการชิงดำเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์จู่ๆเรื่องหมูเถื่อน ก็โผล่ขึ้นมาตัวละครตัวสุดท้ายที่ ยังไม่มีการเอาผิดนอกเหนือจากนั้นคนใกล้ชิด ของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดนเรียบเลยนะฮะคงค้าง หัวหน้าพรรคยังไม่โดน นะครับแต่คดีที่เกี่ยวข้องนะฮะกับภูมิใจไทย นะฮะในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข ค้างอยู่ที่ DSI นะฮะ ซึ่งก็มีรายงานว่าหัวหน้าพรรคอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่ก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนนะทุกอย่างคลุมเครือหมดเลยนะฮะตอนนี้ไม่รู้ใครขู่ใคร นะฮะก็ไปกองอยู่ที่ DSI หลังจากเสด็จพี่ไปยื่นที่จะมีการเอาผิด จนเกิดการเจรจาที่เขาใหญ่เกิดขึ้น และการตอนนี้พรรคลุงป้อมกำลังโดนยึด ที่ผ่านมามีคนเตือนลุงป้อมหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคนใกล้ชิดเตือนลุงป้อมว่าเขาไม่เชื่อหรอกและเขาก็ไม่ยอมด้วยที่จะให้ใครยึดพรรคเขาได้รอบนี้ วันที่จะมีการแถลงข่าว นะครับเอาวัน อยู่บำรุงคุมกรุงเทพมหานครปรากฏว่าต้องมีอันเลื่อนไป นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นการเปิดตัวของพรรคเพื่อคนของพรรคเพื่อไทยจะย้ายไปอยู่พรรคพลังประชารัฐก็วงแตก นะครับแล้วก็เรื่องของลุงป้อมจะมาเป็นหัวหน้าพรรคก็วงแตกนะที่จะถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีก็วงแตกไปด้วย นะครับถึงขั้นมีข่าวว่าจะปลดทั้งลุงป้อม ปลดทั้งน้องของลุงป้อมพ้น จากพรรคพลังประชารัฐสถานการณ์ตอนนี้จับตามองให้ดีฮะ ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวานะครับ ฝ่ายทักษิณก็กำลังเคลื่อนไหวอย่างเต็มรูปแบบทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับใครอยู่เบื้องหลังเกมนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแต่ผลที่เกิดขึ้นทำให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลกำลังแตกกันเองเละเทะเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากจะมีสิ่งใดที่พออยาก ฝากไว้ให้ลูกหลานคนไทยได้รักษา คงเป็นพื้นแผ่นดินไทย ชาติศาสนา และรักสามัคคี
ที่พ่อทำเพื่อแผ่นดินตลอดมา จะสืบสานรักษาตลอดไป ลูกหลานเหลนโหลน คนไทย จะต่อยอดให้คงไว้ตลอดกาล
ขอตามรอยพระยุคลบาท เธอไตรรงค์องค์อาจดังจุดหมาย พร้อมเราพร้อมทำดี พลีใจ จิตอาสาน้อมถวายองค์ภูมินทร์
จะปิดทองหลังพระไปที ละแผ่น จะทดแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นใจ จะเป็นพลเมืองดีรักศักดิ์ศรี ความเป็นไทยจะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี ขอตามรอยพระยุคลบาท เทิดไตรรงค์องค์อาจดังจุดหมาย พร้อมเราพร้อมทำดี พลีใจ จิตอาสาน้อมถวายองค์ภูมิน จะปิดทองหลังพระไปทีละแผ่น จะทดแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นใจ จะเป็นพลเมืองดีรักศักดิ์ศรี ความเป็นไทยจะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี จะปิดทองหลังพระไปทีละแผ่น จะทดแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นใจ จะเป็นพลเมืองดีรักศักดิ์ศรี ความเป็นไทยจะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี จะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี จะปิดทองหลังพระไปทีละแผ่น จะทดแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นใจ จะเป็นพลเมืองดีรักศักดิ์ศรีความเป็นไทยจะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี จะมอบกายถวายใจเป็นราชพลี